น้อมจิตไปที่พระพุทธบาทสี่รอย เป็นแสงสว่างจากพระบาทสี่รอยมายังเราแล้วก็แผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุ อาศัยอำนาจกำลังบารมีพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์นั้น แผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุให้กับเวไนยสัตว์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนี้ ขอคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า ทุกพระองค์มีพระพุทธเจ้าทั้งสี่องค์เป็นต้น จงปกปักรักษา ให้มนุษย์ทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้น มนุษย์โลกเทวโลก พรหมโลก แล้วก็สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่อยู่ในสังสารวัฏ ให้มีความร่มเย็นเป็นสุขจากที่คิดไม่ได้ขอให้คิดได้ จากที่ร้ายขอให้กลายเป็นดี ด้วยความร่มเย็นในคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า ทั้งหลาย ที่มีบุญคุณ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ อาศัยคุณความดีที่ท่านตรัสรู้ ทำให้เราร่มเย็นเป็นสุขได้ทุกวันนี้ เพราะอาศัยบารมีพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่นเอง ขอให้ท่านแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุ